สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยนะครับผม เวลาแปดโมงเช้าครับผม มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนครับ เวลาจอจันเขามาเรื่อยๆครับ ฝากติดตามให้เด้อครับผม คลิปนี้ครับเป็นแม่สระบุรีเด้อครับ แม่สระบุรี ในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้เข้ามาแล้วครับ อีกสองมื้อแค่นั้นแหละครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ฮอดแล้ว คลิปนี้ออนำโชคอะปวดแขวแห้งครับท่านผู้ชม สิไปถอนไสก็บ่ได้ เพราะว่ามีลูกเพิ่นบ่ให้ถอนครับ เทิงคลินิกเทิงโรงพยาบาลเขาเจ้าบ่ถอนให้ มีหน้าที่แค่กินยา ลางเที่ยก็อมเกลือไว้เนาะครับท่านผู้ชม มันหาย ประมาณนี้แหละครับ ก็ ปวดเขียวแห้งแล้วครับท่านผู้ชม เว้าก็บ่ได้ เป็น แบบว่า ปวดน้ำตาหงหน่วย ขึ้นประสาทประมาณนี้แหละครับ ขอนำโชค จั่งใดบัดพอมีลูกแล้วปวดแข้วนี่แหละครับ เอาธรรมดาแล้วเนาะครับ คลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี จากสระบุรีนะครับ ที่นำข้อมูลตัวเลข สาม ตัวบนแล้วก็สองตัวล่างมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเด้อครับ งวดนี้ครับ ตามกันต่อครับ คลิปแรกตามให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมแม่สระบุรี เดี๋ยวคลิปสองคลิปสามจะเป็นเซียนท่านใดสิตามให้เด้อครับ นี่แหละครับก็เหมือนเดิมแหละครับถ่ายวิวบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าอีสานบ้านเฮาคือเก่าแหละครับ ตามกันคลิปแรกมื้อนี้จะอัดรวดเดียวไปเลยครับสามคลิป คลิปละแปดนาที นี่แหละครับ ก็ บรรยากาศทางบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละครับลมเย็นมื้อนี้อุณหภูมิลดลงครับท่านผู้ชม อุณหภูมิลดลงก็เฮ็ดให้หนาว แล้วก็ปรับอากาศบ่ค่อยทันแหน่ช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อครับท่านผู้ชม จักหน่อยก็สิปีใหม่แล้วก็สิหนาวมาเรื่อยๆแล้วครับ ปีนี้อู๋นำไชยคิดว่า สิหนาวคักอยู่ครับเพราะว่า ปกติซุมื้อนี้เนาะครับปีกายหรือว่าปีที่ผ่านมา บ่เคยเป็นจั่งซี้ครับฟ้าครึ้มๆเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่ บ่หนาวเดะครับเป็นร้อนร้อนฝนตกอ้าวมีแดด แต่ว่าอันนี้มาแบบครึ้มๆมาแบบกับพายุ ปีนี้แปลกครับท่านผู้ชมฝนดีแล้วออกหนาวพร้อม แล้วฮอดหน้าหนาวนี่ผม รับประกันได้เลยหนาวแน่นอนครับทางภาคอีสานเรานี่ สุดยอดครับ ถ้าแม่นตกอีกคักกว่านี้ แบบว่าหนาวคักๆตอนนี้เนาะครับถ้าฮอดหน้าหนาวคือ หิมะตกเลยครับท่านผู้ชม <laughs> นี่แหละครับ ก็ ฝนเริ่มรินปอกแปกลงแล้วเวลาอู๋นำไชยมาอัดคลิปเนาะครับท่านผู้ชม ลุยกันต่อครับ เอาก่อนสิไปกินข้าวกะรวดเดียวจักสามคลิปก่อนเนาะครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับเวลาตั้งกล้องขึ้นบันไดกะฝนรินเรื่อยแล้วครับ พุ่นนะครับเบิ่งจาก สายน้ำนะครับท่านผู้ชมระยุบระยิบหมดเลย ฝนเริ่มตก เอฟ ซี ทางช่องก็สิเริ่มบ่ได้ยินเสียงผมแล้วเนาะครับ แต่จั่งใดก็สิบ่ให้แห้งขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับท่านผู้ชม แม่สระบุรีครับผม ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบแปด นี่ครับ มาเป็นที่เรียบร้อย ผมก็เขียนอย่างละเอียดชัดเจนให้ เอฟ ซี เนาะครับ รอลุ้นนำกันครับใกล้จะฮอดแล้วครับ เลขมีเข้ามีหลุดบ่จำเป็นต้องระบุว่าเซียนใดเพิ่นดังเพิ่นแม่น เดี๋ยวถ้าเพิ่นเข้างวดนี้ผมก็สิตามต่องวดให้คือจั่งพออ่าสุราษฎร์เด้อครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องครับที่ติดตามแนวทางตัวเลขแต่ละเซียนแต่ละสำนักเนาะครับ ผมก็เข้าใจ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ครับ ถ้าเลขบ่เข้าก็บ่อยากจะเบิ่งเพราะว่ามันมันบ่แม่นไปแล้วเนาะครับ ให้โอกาส สองสาม งวดอยู่เนาะครับ ผมเห็น เอฟ ซี ให้โอกาสอยู่ แต่พอบ่เข้าแล้วก็บ่ตามแล้วครับ ถ้ามันเข้าจั่งใดคนก็ต้องตามเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับตัวเลขก็เลยมีหลายเซียนหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆอ่านี่แหละครับ เพื่อมันแม่นเนาะครับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ แม่สระบุรี ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบแปดครับสามตัวบนสี่เก้าห้า สองตัวล่างหกหนึ่ง สี่หนึ่ง สองหนึ่งครับผม แม่เพิ่นมักหกหนึ่งกว่าหมู่ครับก็สิเป็นตัวเน้นให้เม็ดเดียว ประมาณนี้แหละครับ แม่สระบุรีเพิ่นมักหกหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม เอาลองเบิ่งครับ ชอบตัวเดียว ชอบก็จัดนี่แหละครับท่านผู้ชม ขัดกับพานผมน้ำใส่ขีดเส้นใต้ให้ครับลืมขีดครับท่านผู้ชม แม่เพิ่นฝากมาย้ำมักหกหนึ่งนี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขเนาะครับ แม่สระบุรีตามให้ด่วนๆครับ เพิ่นก็กลับมาอีกครั้งเนาะครับท่านผู้ชมฝากติดตามให้เด้อครับอ่าห่างหายไปนานไปโดนแล้วล่ะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ตัวเลขของผมกะตามเริ่มต้นใหม่ครับผมถึงจะเข้ามากะสร้างครับ ถึงสิเข้ามาแต่ละเซียนแต่ละสำนักที่ผมตามใหม่ผมก็สิบ่ได้ลงหัวม่วนว่าเข้าตัวนี้ตัวนั้นนี่แหละครับเอาความเป็นจริง เพราะว่างวดว่างหันผมบ่ได้ตาม มันก็ถือว่าบ่เข้าถ้าผมตามผมก็สิว่าเข้าประมาณนี้แหละครับให้ เอฟ ซี เชื่อถือมั่นใจขึ้นเนาะครับท่านผู้ชมบ่แม่นว่าอ่าหลอกให้ เอฟ ซี เขามาเบิ่งว่าตัวนี้เข้าแต่ว่าบ่มีงวดเก่าให้เบิ่งว่ามันเข้านี่แหละครับแต่ว่าโกหกแหละครับท่านผู้ชม ผมก็สิบ่เฮ็ดแบบนั้นก็ให้ เอฟ ซี เข้าใจนี่แหละครับเอาแม่สระบุรีครับผมแคปหน้าจอได้เลยครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสามตัวบนสี่เก้าห้า สองตัวล่างหกหนึ่ง สี่หนึ่ง สองหนึ่งครับผมนี่แหละครับแคปหน้าจอได้เลยครับฝนกำลังลิ่นๆมาแล้วครับท่านผู้ชมทางพุ่นเริ่มขาวมาแล้วครับทางหน้าอูน้ำไส้ครับเริ่มขาวมาเป็นซ้ายเป็นซ้ายแล้วครับสุดยอดครับบรรยากาศบ้านเฮาซ้ำบ้านเฮาเลยแหละครับเป็นไดแน่นอนครับทางบ้าน เอฟ ซี ฝนตกดีบ่ครับบรรยากาศทางอีสานบ้านเฮาคือกันแหละครับ อ่า อัปเดตให้เบิ่งได้เด้อครับท่านผู้ชม กับตัวเลขนี่แหละครับถ้ามักตัวใดก็พิมพ์ลงใต้คอมเมนต์ได้ครับบางเทีผมก็สิมักนำประมาณนี้นะครับจะได้สรุปว่า เอฟ ซี เลขผู้นี้เลขแม่สระบุรีนี่มี เอฟ ซี ท่านใดมักตัวนี้หลายกว่ากันก็สิได้สรุปให้อีกครั้ง นี่แหละครับ ให้ เอฟ ซี ประมาณโหวตก็ได้เนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับลองเบิ่งครับ ตัวเลขมีเขามีหลุดเป็นธรรมชาติของแนวทาง เป็นบทเรียนทุกวันทุกงวดนี่แหละครับถึงลาวถึงไทยครับผม เอามาเบิ่งนำกัน แม่สระบุรี หนึ่งตุลาคมหกสิบแปด สามตัวบนสี่เก้าห้า สองตัวล่าง หกหนึ่ง สี่หนึ่ง สองหนึ่งครับผม นี่แหละครับ วันนี้ก็วันจันทร์ วันจันทร์ เลขเล่าสิออกสิได้ตามเลขเล่าผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับท่านผู้ชม เลขเล่าผู้ใหญ่ใจดีเข้าสามตัวตรงๆตัวโต๊ดครับผมแล้วก็เข้าสองตัวตัวกลับครับ เอารอลุ้นครับ หมวดนี้มาอีกแท้ๆครับเทิงพ่อใหญ่เทิงเลขผู้ใหญ่ใจดี ขอให้มันมานำกันอีกครับ เอฟ ซี ทางช่องอย่าลืมกลับเด้อครับผมเดี๋ยวจะเสียดายอีก เอาคลิปไทยแม่สระบุรีกะมีเพียงส่ำนี้แหละครับกะนำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ทุกท่าน พอได้อ่ากำไรคืนกลับมาอยู่นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณแม่สระบุรีอีกครั้งครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ผมก็ต้องอวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับมันมานำกันเด้อครับผมงวดนี้แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ